ระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคมถึง 8 สิงหาคมนี้นะครับ มหกรรมกีฬาโอลิมปิกจะจัดขึ้นอีกครั้งที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น หลังจากที่เลื่อนการแข่งขันมาเป็นเวลา 1 ปีเนื่องจากวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 แต่หลังจากที่เลื่อนการแข่งขันมาเนี่ยสิ่งที่ยังอยู่ในใจของทุกคนก็คือคำถามที่ว่ามหกรรมกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในโลกจะจัดขึ้นอย่างไรภายใต้วิกฤตการแพร่ระบาดครับล่าสุดเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ IOC ได้ตอบคำถามดังกล่าวด้วยการออกสิ่งที่เรียกว่า Playbook หรือคู่มือจัดการแข่งขันโอลิมปิกและพาราลิมปิกในปี 2021 โดยคู่มือนะครับมีทั้งหมด 4 เล่มประกอบไปด้วยคู่มือสำหรับนักกีฬาเจ้าหน้าที่ คู่มือสำหรับสหพันธ์กีฬา คู่มือสำหรับสื่อมวลชน และคู่มือสำหรับทีมถ่ายทอดสดครับ โดยหัวข้อสำคัญทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด 4 หัวข้อประกอบไปด้วย ข้อที่ 1 ครับการเดินทางเข้าออกกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นช่วงระหว่างการแข่งขันครับ การเดินทางเข้าออกประเทศญี่ปุ่นในช่วงการแข่งขันโอลิมปิกคู่มือระบุไว้ว่าการเดินทางของทุกคนเริ่มต้นตั้งแต่ 14 วันก่อนออกเดินทาง ฝ่ายจัดรณรงค์ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า COCO ที่เป็นแอปพลิเคชัน Contact Tracing ของรัฐบาลญี่ปุ่น ที่ให้ทางทีม Microsoft พัฒนาขึ้นมา เวลาที่เดินทางถึงสนามบินที่ญี่ปุ่น ต้องมีผลตรวจเชื้อโควิดที่เป็นลบ 72 ชั่วโมงก่อนออกเดินทาง ต้องมีบัตรประจำตัว ID card นักกีฬาเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนต้องมีประกันสุขภาพคุ้มครองตลอดช่วงเวลาของการแข่งขัน มีแผนการเดินทางและกิจกรรมตลอด 14 วันแรกรวมถึงผู้คนที่เราจะพบเจอ บางคนอาจต้องตรวจเชื้อซ้ำอีกครั้งที่สนามบินขึ้นอยู่กับประเทศที่เราเดินทางมาครับ ข้อที่ 2 ครับ ระหว่างการแข่งขันโอลิมปิกและพาราลิมปิก สำหรับแฟนกีฬาห้ามส่งเสียงเชียร์ห้ามร้องเพลง แต่ให้ปรบมือให้กำลังใจนักกีฬาแทน การเว้นระยะห่างการล้างมือ รักษาความสะอาดส่วนตัว และสวมใส่หน้ากากเป็นข้อบังคับสำหรับทุกคน นักกีฬาและเจ้าหน้าที่ให้หลีกเลี่ยงการใช้ขนส่งสาธารณะ ยกเว้นได้รับอนุญาตเป็นกรณีพิเศษ การเดินทางของนักกีฬาและเจ้าหน้าที่มีข้อกำหนดอยู่ในบับเบิลที่ประกอบไปด้วยที่พักสนามซ้อมและสนามแข่ง จะมีข้อยกเว้นเป็นเพียงบางกรณี ใครก็ตามที่ถูกตรวจพบเชื้อโควิด-19 จะถูกแยกกักตัวและอาจส่งไปโรงพยาบาลก่อนที่จะได้รับการตรวจเชื้ออีกครั้ง ส่วนใครที่สัมผัสกับผู้ติดเชื้อจะมีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันโคโค่หรือทางโทรศัพท์ ทุกสนามอาจมีกฎระเบียบที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ประเภทการแข่งขันและรูปแบบของสนาม ข้อที่ 3 นะครับก็คือวัคซีนสำหรับเจ้าหน้าที่และนักกีฬาหรือทุกคนที่เข้าไปที่โอลิมปิกหรือพาราลิมปิกครับ IOC ยืนยันนะครับว่าให้บุคลากรทางการแพทย์และกลุ่มเสี่ยงได้รับวัคซีนก่อนในแต่ละประเทศ หลังจากนั้นประเทศไหนก็ตามที่ผู้คนทั่วไปได้รับวัคซีนแล้ว ทาง IOC ก็ขอให้ทีมชาติโอลิมปิกและพาราลิมปิกได้รับการฉีดวัคซีนในฐานะตัวแทนของประเทศ เพื่อช่วยโปรโมทการฉีดวัคซีนเพื่อความปลอดภัยของทุกคนระหว่างการแข่งขัน IOC จะทำงานร่วมกับชาติสมาชิก เพื่อรณรงค์และช่วยเหลือนักกีฬาให้ได้รับวัคซีนต่อจากนี้ คู่มือนี้ยังย้ำชัดเจนนะครับว่านักกีฬาไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนแล้วถึงจะเข้าร่วมการแข่งขันได้ แต่ทุกคนต้องปฏิบัติภายใต้มาตรการของ Playbook ครับ ข้อที่ 4 ครับ การกักตัวของผู้ที่เดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่นช่วงของโอลิมปิกและพาราลิมปิกครับ ในคู่มือระบุว่าจะไม่มีการกักตัว แต่จะให้ทุกคนโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าโคโค่ติดตัวไว้ตลอดเวลา ทุกคนจะมีแผนการเดินทางและแผนผู้คนที่จะพบเจอตลอด 14 วันแรกที่มาญี่ปุ่น และห้ามใช้ขนส่งสาธารณะจนกว่าจะได้รับอนุญาตเป็นกรณีพิเศษ โดยมีเป้าหมายสำคัญคือการป้องกันประชาชนญี่ปุ่น จากโอกาสที่จะติดเชื้อจากผู้ที่เดินทางเข้ามา นี่ก็เป็นข้อมูลอัปเดตทั้งหมดนะครับจากฝ่ายจัดการแข่งขันและเจ้าภาพ ที่ยืนยันว่าโอลิมปิกครั้งนี้จะจัดขึ้นอย่างปลอดภัยภายใต้มาตรการป้องกัน โดยมีการอัปเดตข้อมูลใหม่อย่างต่อเนื่อง โดยหนึ่งในสิ่งที่จะมีการเพิ่มเติมช่วงเวลาใกล้การแข่งขัน คือจำนวนของแฟนกีฬาที่จะเข้าชมในแต่ละเกมของโอลิมปิก และทั้งหมดนี้ก็คือภาพแรกของรูปแบบการแข่งขันที่เราจะได้เห็นในโอลิมปิกครั้งนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับทาง The Standard จะร่วมนับถอยหลังสู่มหกรรมกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้ ด้วยคอนเทนต์ต่างๆ ที่จะนำเสนอแง่มุมความเป็นนักกีฬาไทยและต่างประเทศ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน รวมถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์และไฮไลท์ของการแข่งขัน ที่จะเกิดขึ้นในโตเกียวเกมปีนี้ ร่วมติดตามโอลิมปิกครั้งประวัติศาสตร์ได้ทาง The Standard เร็วๆนี้ครับ